ประวัติของโจ ไบเดน ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของอเมริกา ชื่อเต็มของโจ ไบเดนคือ โจเซฟ โรบิเนต ไบเดน จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 1942 ในเมืองสแครนตัน รัฐเพนซิลเวเนีย เมื่อเขาอายุได้ 10 ขวบ ครอบครัวของเขาได้ย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ ในเมืองวิลมิงตัน รัฐเดลาแวร์ ในวัยเด็กของโจ ไบเดน มักจะโดนเพื่อนล้อเลียนอยู่เป็นประจำ เนื่องจากเขามีอาการพูดติดอ่าง เขาพยายามที่จะเอาชนะมันให้ได้ โดยการฝึกอ่านบทกวีหน้ากระจก จนเขาสามารถเอาชนะมันได้ โจ ไบเดนไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย เขาต้องทำงานเช็ดกระจกเพื่อนำเงินไปจ่ายค่าเทอมของเขา โจ ไบเดนจบการศึกษาในสาขาประวัติศาสตร์และการเมือง จากมหาวิทยาลัยเดลาแวร์ และได้ศึกษาต่อในด้านกฎหมาย ที่มหาวิทยาลัยซิราคิวส์ โจ ไบเดนได้แต่งงานกับนีเรีย ฮันเตอร์ และมีลูกด้วยกัน 3 คน คือโบ ฮันเตอร์ และนาโอมี ในปี 1972 เมื่อโจ ไบเดนอายุได้ 30 ปี เขาได้ลงชิงตำแหน่งวุฒิสภาของรัฐเดลาแวร์ และได้รับตำแหน่งเป็นวุฒิสภาของรัฐ โจ ไบเดนได้ทำหน้าที่เป็นวุฒิสภายาวนานถึง 36 ปี หลังจากได้รับตำแหน่งเพียง1 เดือน ภรรยาและลูกๆของโจ ไบเดนประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นเหตุให้ภรรยาและลูกสาวเสียชีวิต และลูกชายทั้งสองบาดเจ็บ จนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล 4 ปีต่อมา โจ ไบเดนได้แต่งงานอีกครั้งกับจิลเทซี่ เจคอบ ซึ่งทำอาชีพเป็นครู และมีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนชื่อแอชลีย์ ไบเดน ในปี 2015 ลูกชายของเขาโบ ไบเดน ได้เสียชีวิตในวัยเพียง 46 ปี จากโรคมะเร็งในสมอง โจ ไบเดนมีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายและการต่างประเทศ ที่ผ่านมาโจ ไบเดนได้มีบทบาทสำคัญมากมายในด้านกฎหมาย และกฎหมายที่โจ ไบเดนผลักดันเป็นอย่างมากก็คือ กฎหมายเรื่องการป้องกันความรุนแรงต่อสตรี และความเท่าเทียมกันของคนผิวสี ก่อนหน้านี้โจ ไบเดนได้รับตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาถึง2 สมัยติดต่อกัน ในปี 2009 และปี 2012 ในปี 2019 โจ ไบเดนได้รับเลือกให้เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา จากพรรคเดโมแครต โจ ไบเดนมีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ยกเลิกนโยบายกีดกันผู้ลี้ภัย และพัฒนาความสัมพันธ์ทางด้านการค้าระหว่างประเทศ ก่อนหน้านี้โจ ไบเดนเคยลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมาแล้ว2 ครั้ง แต่ก็มีเหตุทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จทั้ง2 ครั้ง ในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 โจ ไบเดนได้ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 46 ของอเมริกาอีกครั้ง และครั้งนี้เขาได้รับชัยชนะ โดยมีนางกัมลาแฮร์ริสเป็นรองประธานาธิบดีเคียงข้างโจ ไบเดน ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สุดยอดแรงบันดาลใจ สวัสดีครับ